มาวันนี้ผมก็จะมาแนะนำไอ้โง่นี่แหละนะครับ Zephys นะครับ หรือว่าอิโนสุเกะที่ผมเล่นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ว่า ว่ามันเป็นป่ามันก็เก่งอยู่นะสำหรับ rank ที่แบบไม่สูงมากนะครับ ก็เก่งเลยแหละ มันก็พอแบบจะแก้ทางได้ อยู่นะ ก็แก้นาคอสได้อยู่ แต่ถ้าเจอแบบนาคอสแบบซิกแซกซิกแซกเก่งหน่อยมันก็แบบ แพ้นะ แต่ว่า มันก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะครับ เพราะว่ามันก็แบบเก่งอยู่ เพราะว่าในการแข่งขันก็เห็นหยิบมาใช้บ้างนะครับ บางเกมเนาะ แต่ก็นานๆทีจะเห็นนะครับ ก็ passive เซลฟิตมันจะยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับ ก็คือแบบว่ามันจะ มันโดนฆ่าค่อนข้างยากอยู่ แต่ว่า ถ้าเล่นสายขวานนะนะ แต่ว่าถ้าเล่นสายดาบแบบเรา มันก็ ตายค่อนข้างง่าย แต่แลกไม่ได้กับ damage ที่แรงอะ เออ นั่นแหละ แต่ตอนนี้เราจบแล้ว เราก็จะแท็กกลาง แท็กกลาง เกมนี้มีอาญาด้วยนะ เกมนี้ เขาจะขี่เราหรือเปล่า อุ้ย ทีมกูเปิดเบิ้ลคิว สามคิวเลยเหรอ ทีมกูอะไรวะเนี่ย รีบจัดเลย มากูจบแล้ว แล้วกูอันตีฟาร์มเลยละกัน เพราะว่า cooldown มันเร็ว ฮะฮะ อุ้ยเหี้ย skill ว่าว skill ว่าว skill ว่าว แคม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 ก็เหี้ยแล้ว โอ้ย นี่ไง หลบหลบหลบ เฮ้ย มันขึ้นหัวผมแล้วว่ะ เฮ้ย ผมต้องใส่แล้วเฮ้ย ผมต้องใส่แล้ว ต้องหา ต้องหาติงมา ต้องหา อุ้ย มึงจะเปิดทำไมอะน้อง มังกรเลย มังกรเลยละกัน อุ้ย อะไรอะ อุ้ย โดนเปิด อุ้ย ผนิตนะ ไม่ให้นะ ไม่ให้หนา ไม่ให้หนา ตีธรรมดา ตีธรรมดา ตีธรรมดาไป สโลไป แล้วก็ดูดเลือด อุ้ย หลบ หลบ หลบก่อนนะ อ้าว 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 เฮ้ย รอเลี้ยวอะไรอะน้อง อะไรอะน้อง เฮ้ย มันหลบตันได้ว่ะ เฮ้ย อะไรอะ กูบุกรัว เฮ้ย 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 มันยังไฟไม่หยุดเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เวต่อเลยน้อง เวต่อเลยน้อง Punish ลาได้ครับ ป่าโนบู ป่าโนบูครับ ฝั่งนั้นน่ะ แล้วกูอันติฟาร์มไปเลยละกัน เฮ้ย ใส่เลยน้อง พี่มาอยู่น้อง ใส่เลยน้อง ใส่เลย เอาคิว คิวเดอร์ เอา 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 สองคิว เอา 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 ลงมาแก๊งแบบงงๆ แล้วก็ได้คิวงงๆ อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่นะ มันอยู่ในแรงคอมมานเดอร์ อืม ตีไป ตีไป นวดไป นี่ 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 ฟาร์มไป ฟาร์มไป โอเค เฮ้ยอะไรอะอะไรน้องอุ้ยมันผลักออกอุ้ยตายปะน่ะ อุ้ยอุ้ยแล้วแล้วเหมือนโดนเปิดเอาแล้วรอเรียวแดดเข้ามาอย่างนี้ อุ้ยโอเคเราได้คิวอยู่เฮ้ยอะไรอะไรอะ อะไรอะได้นะ ได้นะ ได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจับผมเว้ยเชี่ย โอ้สัตว์กูจะพนิษฆ่ากูจะไม่ตีซะหน่อย โอ้จะฆ่าแบบ เชี่ยตายซะ ตายซะนี่ไงเชี่ย ตายซะ ในกลางด้วย มีบูหรือเปล่าน้อง อ่ามีบูด้วยน้อง ขอเอ้ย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 อย่านะอย่านะอย่านะอุ้ยอย่านะอย่านะอย่านะอุ้ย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 อย่านะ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 น้อง เห็นไหมครับว่ามันถึกนะ มันก็ถึกนะ สมกับพาสซีฟมันอยู่ โอเคกลางต่อเลยน้องกลางต่อเลย เสียบเลยน้องตีไปน้อง ข้างบนมีตัวนะข้างบนมีตัวนะข้างบนมีตัวนะ ไม่กลับโดนนะข้างบนนะไม่กลับโดนนะ ไม่กลับโดนนะน้อง กูเวทหมดก่อนแล้วกัน ถ้าเว็บชนมึงยังไม่กลับมึงเจอกูอะเอมิลี่ อืมไม่กลับจริงๆด้วย อุ้ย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 อุ๊บ อึ๊บนี่ไงเรานี่ไงเรา สองทีพอ Dead from above เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงนี้มันนัวกันอีกแล้วอ่ะเฮ้ย มันนัวกันอีกแล้วเสียบเลยละกันแรงจัดอะ ตีธรรมดาไปโอ้ตัวสองร้อย ไอ้นี่รวยนะเนี่ยไอ้นี่รวยนะเนี่ยเฮ้ยเทลไม่กลับกูเสียบตายนะเว้ย ไม่กลับจริงด้วยไม่กลับจริงด้วยโอ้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 ย โอ้ยตีแรงยังอะป้อมมาสิบคิวแล้วอ่ะเฮียชิวจัดเลย เฮียเสมอ กูแม่งเสมอเฮ้ยเฮ้ย ฆ่ามันไอ้เฮียมันฆ่ากู กูมาแล้วหัวหมูข้างหัวหมูข้างหัวหมูข้างเฮ้ยมันไปไกลยังอะ ไปไกลยังไปไกลยังอะหัวหมูข้างหัวหมูข้างเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ย อะไรน้อง ดาบแดงพี่จะมาแล้วนะอย่าห้าวนะน้อง เฮ้ยเฮ้ยคิวเลอร์อ้าวกูหลบได้เอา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 คิดว่ารอดเปล่า คิดว่ารอดเปล่าคิดว่ารอดเปล่า อุ้ยกูโดดว่าวแต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ นี่ไง ตีธรรมดาไปดูดเลือดไป มันไม่ตายเฮียเอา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  เฮ้ยเฮ้ยโอเคกูตาย ไอ้เชี่ยนัวกันอีกแล้ว ไม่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 กูทำเว็บกลางก่อนไม่ไม่ไม่กูจะยังไม่บวกไม่ไม่ไม่ ไม่กูจะยังไม่โยนกูจะยังไม่โยนแล้วกูมาแล้ว แล้วกูมาแล้ว นี่ไงเอาไปเอาไปเอาไปนิดเดียวพอมึงอะเทลเทลเอ้ยมันฟิกมัน flicker มัน flicker flicker อ่ะน้องเออไปแล้วไปแล้วตรงกลางมี wave อื้อไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจบดีกว่า สิบหกคิวแล้วเท่แล้วแอคแล้ว อันนี้คือแอคแล้วน้อง จบดีกว่าครับแอคแล้ว แอคแล้วอุ้ยอุ้ยกูโดดว่าวกูโดดว่าวแย่ละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโยนจัด มันไม่ออกมาไฟแล้วว่ะ แต่มันออกมาแล้วว่ะเพิ่งพูดไปเพิ่งพูดไปหายไปหนึ่งครับ อย่านะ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 ดูเลือดส่วนนะอย่านะ อย่านะเอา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  เอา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 นี่ไงตายไปเลยน้องอุ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮียตายอีกแล้ว นี่อันนี้น่าจะจบแล้วครับ แบบว่าเฮ้ยใครทักมานักหนาวะเนี่ย ใครทักโอ้ยเฮียอะไรสัตว์ โอเคเฮ้ยเอ้ยป้อมป้อมตีกูป้อมตีกู จบเลยน้องแปดคิว เท่แล้วอันนี้เท่แล้ว อันนี้เท่แล้ว เท่แล้ว เดทฟอร์โบไปทีดีนี่ไงคาบอไปน้อง เรียบร้อย โคตรชิลเลย นี่ครับก็เป็นป่าตัวเก่งสำหรับคนแรงน้อยนะครับก็เอาไปเล่นตามได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแรงซูพิมมันจะยังเก่งไหมนะครับ